อุ้ยต่างชาติซื้อเยอะเลย ทำบุญทำบุญแล้ว รายได้จากการขายคทาจะไปให้ผู้ติดเชื้อ
เป็น รายได้นำเข้าสู่กองทุนยาต้าน HIV สำหรับผู้ติดเชื้อนะคะหรือว่าคนยากจนคนยากไร้นะคะ
กรรมการมีใครติดเชื้อไหมคะจะได้เป็นตัวแทนในการรับทุน
ไม่กรรมการรับยาต้านหมดทุกคนแล้วค่ะ
อ๋อรับยาต้านหมดแล้ว อ๋อทางเต็นท์หมดแล้วทางเต็นท์
น้องลูกแม็กหมายเลข20ค่ะ สวยมาก
ต่อไปเดิน finale เลยค่ะ
เดินนำหน้าเลยลูกหมายเลขแรกนำหน้าเลยลูก
เรามีกี่เซตน้องทอม สามเซต เบอร์13เลิศนะ เหมือนผู้เรียนอังกฤษนะ แต่พอถอดนวมปุ๊บ เหมือนทำงานอยู่ตลาดไทย เนี่ยเลิศคางเด่นมากเนาะ คางเด่นมาก งบหมดไงทำได้คางอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่ทัน อันนี้ วันนี้นางแบบเราหน้าตาแปลกๆวันนี้นางแบบเราส่วนมากหน้าตากะปิปลาร้าเยอะ เน้นไปทางอีสาน ไอ้อีป๊อป ทำไมมึงเดินอย่างเงี้ย ไม่อายพี่สาวเลยพี่สาวก็นั่งอยู่ มาแล้วมาแล้ว แล้วอย่าลืมซื้อป๊อปปูล่านะคะ
ใครยังซื้อป๊อปปูล่าได้อยู่นะคะคาถาไม้ละ 20 บาทค่ะ
ต่อไปหมายเลข
หมายเลข21น้องตัวต่อค่ะ หมายเลข21ค่ะน้องตัวต่อค่ะ
กองเชียร์ตัวต่อเยอะนะ
สวยไหมแม่สวยไหม
ขอเสียงกองเชียร์ตัวต่อหน่อยแล้ว ตัวต่อตายตาหลับและกองเชียร์ดัง
อยากเชียร์อย่างเดียวกับซื้อป๊อปปูล่าโบดด้วยค่ะ
หมายเลขต่อไป
หมายเลขต่อไปหมายเลข22น้องมิลดาค่ะ น้องมิลดารักษาจากซันบาค่ะ